สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสารเคมีในสมองตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับเอ่อโดปามีน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้มีผลกับอารมณ์ แรงจูงใจ แล้วก็พฤติกรรมเราเยอะมากจริง ๆ นะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความตอนที่ สิบแปด ของ Hack My Brain นะครับ ที่เขาพูดถึงฮอร์โมนที่อาจเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย
ค่ะ จะพาเราไปดูว่าโดปามีนจริง ๆ แล้วมันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วก็เอ่อมันมีอิทธิพลกับเรายังไงบ้าง ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่อาจจะเป็นปัญหาด้วยค่ะ
แล้วที่สำคัญคือจะจัดการกับมันยังไงให้เป็นประโยชน์เนาะ
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
โอเค งั้นเรามาแกะเรื่องนี้กันเลยครับ เริ่มง่ายๆก่อนเลย โดปามีนคืออะไรครับ แบบพื้นฐานสุดๆเลย
ค่ะค่ะ ก็มันเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งค่ะ อยู่ในสมองเรานี่แหละ ทำงานในส่วนที่เรียกว่าระบบรางวัล ระบบรางวัลค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกดี มีความสุข เวลาทำอะไรสำเร็จ หรือเอ่อแม้แต่กินของอร่อยๆ ได้รับคำชมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นตัวให้รางวัลทำให้เราอยากทำสิ่งนั้นอีก
ใช่ค่ะ แต่ว่านะที่น่าสนใจมากๆ คือมันไม่ใช่แค่สารแห่งความสุขซะทีเดียวค่ะ นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกมันว่า โมเลกุลสร้างแรงจูงใจด้วยซ้ำ
โมเลกุลสร้างแรงจูงใจ
ค่ะ คือมันทำงานลึกๆ ในสมองส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ อย่าง nucleus accumbens ที่เหมือนเป็นศูนย์กลางความฟินเลยค่ะ มันกระตุ้นให้เราอยากที่จะไปทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้ความรู้สึกดีๆ นั้นมาอีก
อืม อืม เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ให้แค่ความสุข แต่เป็นตัวผลักดันเลย
ใช่ค่ะ เป็นตัวเร่งพฤติกรรมเลยก็ว่าได้
ฟังดูดีนะครับ แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะน่าสนใจมากๆเลย คือถ้ามันกระตุ้นให้เราทำซ้ำๆเพื่อความรู้สึกดี มันก็พาไปสู่ด้านมืดได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดที่เชื่อมโยงกับการเสพติดได้เลย
อย่างเช่น
ก็อย่างพวกติดเกม ติดโซเชียลมีเดีย การที่เราเห็นไลค์เห็นคอมเมนต์ใหม่ๆ เนี่ย มันก็กระตุ้น Dopamine ได้เหมือนกันค่ะทำให้เราแบบวนเวียนอยู่กับการถ่ายหน้าจอไม่อยากหยุด
อ๋อจริงด้วยครับ มันคือการแสวงหาความสุขชั่วคราวแบบซ้ำ
ใช่ค่ะ แล้ว Dopamine เนี่ยยังมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ การสร้างนิสัยด้วยนะคะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าการเสริมแรงหรือ reinforcement learning
ๆ การเสริมแรง อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือง่ายๆเลยนะคะ พอเราทำอะไรแล้วรู้สึกดี สมองก็จะจำว่าอ้อทำแบบนี้แล้วฟิน ทำอีกสิ กลไกนี้มันก็ช่วยสร้างนิสัยที่ดีได้นะแต่
แต่ มันก็สร้างนิสัยไม่ดีได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ถ้าสิ่งนั้นมันดันกระตุ้น Dopamine ได้แรงพอ สมองอาจจะไม่ค่อยสนผลเสียระยะยาวเท่าไหร่ ขอฟินไว้ก่อน อะไรแบบนั้นค่ะ
โห แล้วมันเชื่อมโยงกับเรื่องการตัดสินใจ หรือว่าปัญหาสุขภาพจิตด้วยไหมครับ
เชื่อมโยงมาก ๆ เลยค่ะ โดปามีนต้องทำงานร่วมกับสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยเราคิด วิเคราะห์ วางแผน ควบคุมตัวเอง
ครับ
ถ้าสมดุลมันดี เราก็จะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลได้ แต่ถ้าระบบโดปามีนมันผิดปกติไป เช่นเอ่อมีน้อยไปก็อาจจะเชื่อมโยงกับอาการซึมเศร้า หมดไฟ หรือในโรคพาร์กินสัน
อืม
แต่ถ้ามันมากไปหรือทำงานผิดปกติ ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเสพติด หรือการควบคุมตัวเองได้ยากขึ้นค่ะ
ฟังดูแล้วนี่โดปามีนมีอิทธิพลกับเราเยอะจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วเราพอจะจัดการหรือว่าทำงานร่วมกับมันให้ดีขึ้นได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ อันนี้ข่าวดีเลย ในแหล่งข้อมูลก็แนะนำหลายวิธีเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจน วัดผลได้ หรือที่เรียกกันว่า SMART goals นะคะ
Smart goals specific measurable
ใช่ค่ะค่ะ achievable relevant time bound พอเราทำเป้าหมายย่อยๆสำเร็จ สมองก็จะให้รางวัลเป็นโดปามีนเล็กๆ น้อยๆทำให้เรามีกำลังใจทำต่อ
อ๋อ สร้างระบบรางวัลภายในให้ตัวเอง น่าสนใจครับ มีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอันที่น่าสนใจคือการทำล่วงหน้าหรือ pre-commitment
ทำล่วงหน้า ยังไงครับ
ก็เหมือนเราตั้งกติกาหรือผูกมัดตัวเองไว้ก่อนเลยค่ะ เช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือมากขึ้น ก็อาจจะวางหนังสือไว้ข้างเตียง เตรียมไว้เป๊ะๆ พอถึงเวลาก็หยิบอ่านเลย ง่ายกว่าการต้องไปคิดว่าจะทำอะไรดี แล้วเผลอไปคว้ามือถือแทน
อ๋อ ลดแรงต้าน
ใช่ค่ะ หรืออีกอย่างคือการจัดการสิ่งกระตุ้น stimulus control ก็คือปรับสภาพแวดล้อมเราเลย ลดสิ่งล่อใจ เช่น ปิดแจ้งเตือนมือถือซะ หรือถ้าชอบกินขนมก็เก็บให้พ้นหูพ้นตาไปเลย
เข้าท่าเลยครับ ในบทความมีตัวอย่างไหมครับว่าเทคนิคพวกนี้มันช่วยได้จริงยังไง
มีค่ะ มีเรื่องของนัดที่เขาเล่าว่าเคยติดมือถือมากๆเลย เขาใช้วิธีจัดการสิ่งกระตุ้น คือลบแอปโซเชียลออกจากหน้าแรกเลยค่ะ แล้วก็ใช้การทำล่วงหน้า คือตั้งใจว่ากลับบ้านปุ๊บ อ่านหนังสือก่อนเลย
แล้วผลเป็นไงครับ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าฝืนๆนะคะ แต่พอทำสำเร็จเรื่อยๆ ความสุขจากการอ่านหนังสือ การได้ความรู้ใหม่ๆ มันก็ค่อยๆ เข้ามาแทนที่ความสุขแบบฉาบฉวยจากมือถือทำให้เขามีสมาธิมากขึ้น รู้สึกดีกับตัวเองในระยะยาวมากกว่า
โห สุดยอดเลย แสดงว่าเราฝึกสมองให้เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มันยั่งยืนกว่าได้จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องเข้าใจว่าโดปามีนไม่ได้ทำงานคนเดียวในร่างกายเรา
ๆ อืม
ลองนึกภาพร่างกายเราเป็นวงออร์เคสตราใหญ่ ๆ วงหนึ่งนะคะ โดปามีนอาจจะเหมือนไวโอลินที่เสียงดังโดดเด่นมีพลัง
ครับ นึกภาพตาม
แต่ไวโอลินตัวเดียวมันก็เล่นเป็นเพลงไม่ได้ มันต้องเล่นประสานกับเครื่องดนตรีอื่น ๆ ด้วย อย่างเซโรโทนินที่อาจจะเหมือนเปียโน ให้ความรู้สึกสงบ หรือออกซิโทซินที่เหมือนแซกโซโฟนให้ความรู้สึกอบอุ่น ผูกพัน ทุกอย่างต้องสมดุลกันค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ เห็นภาพชัดเลยว่ามันซับซ้อนแต่ก็สัมพันธ์กันหมด แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรสำหรับเราครับ
ก็สรุปง่ายๆนะคะ คือโดปามีนเนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆในตัวเรา มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ต้องระวัง แต่ข่าวดีก็คือเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจแล้วก็บริหารจัดการมันได้ ไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของมันค่ะ
ครับผม และคำถามสำคัญที่บทความทิ้งท้ายไว้ให้เราไปคิดต่อกันก็คือ
คือเราจะทำงานร่วมกับสารเคมีในสมองของเราอย่างเช่น โดปามีน แล้วก็ฮอร์โมนอื่นๆเนี่ยอย่างมีสติได้ยังไงทำยังไงให้สารเคมีเหล่านี้เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่ช่วยเราสร้างชีวิตที่ดีขึ้น แทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่เราทุกคนน่าจะลองนำกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะ
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน